ขาดน้ำไม่ได้
ก็ต้องรื้อระบบปลูกใหม่
ช่วงที่สองก็ถอนปุ๊บก็เอาอันใหม่ปลูก เพราะถ้าเป็นตอนที่สามผมไม่ซื้อแล้ว
อ๋อ
ถ้าเขาซื้อเอาไปทำน้ำหรือเขาไปใส่แป้งเหนียวทางเอ่อทางเอ่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยถือเฉาก๊วยเราจะไม่ใส่แป้งเหนียว เราจะใช้ยางเฉาก๊วยจริง
ครับ
ท่านนะผมว่าสปริงเกอร์ดีกว่านะ
โอ
ดีกว่าระบบ
สปริงเกอร์ดี
เค
นี้ครับ
ดีกว่าไหมคะ
ๆ ผมก็ไม่รู้อันนี้ท่านสอนก็ทำผมผม
อ่า
อันนี้วางน้ำหยด
ก็ไม่มีความรู้เรื่องเกษตรนะ
วางน้ำจด
วางน้ำหยด
สป
ท่านฮะ
สปริงเกอร์ดีกว่า
หลังจากที่เกษตรกรเก็บแล้วสมมุติว่าครบสี่เดือนตามกำหนดอะพอเก็บปุ๊บเขาต้องทำกระบวนการอะไรบ้าง ตากแห้ง
ตากแห้ง
ตากไม่ใช่ตากแห้ง
นั่นนั่นนั่นแหละ
มันเลยไม่ได้นะตากแค่พอมังๆพอมันแห้งมังๆแล้ว แห้งมังๆขาดใจแล้วเนี่ย เราก็มาอัดแต่
อัดนี่ใครทำฮะ เกษตรกรทำหรือ
หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมามารับมาส่งผมเนี่ยผมทำมันก็ใส่ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวมาอัดเอง
อ๋อ มาซื้อสด
อ๋อ
อ๋อ
ซื้อสด
มาอัดเอง
ซื้อสดซื้อ
ครับ
ไม่ใช่อดไม่ใช่สดนะให้แห้งก่อน
เออซื้อ ให้แห้งก่อน
อืม
แล้วอัดใส่ถุงมาแล้วเดี๋ยวผมมาจัดการเอง
ครับ
เออเดี๋ยวว่ากันวันนั้นเราเห็นละเห็นขั้นตอนนี้
ท่านคะแล้ว เม็ดเพาะด้วยเม็ดหรือเพาะ
ไม่ใช่ปักชำ
เสียบยอด ปักชำมาเลย
ปักช
นี่ก็โอ้โหลง
เอาอันนี้ไปปักชำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ยลงได้เป็น
เนี่ยเยอะเนี่ย
เรียบ
แค่สองกอนี่ก็จะว่ากันเป็นงานแล้ว
หมายถึงว่า
โอ้โหเป็นงานถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เหมือนสารแหน่
ได้กันเป็นงานแล้ว
ถ้าหนูทำหนูก็มาเอาต้นที่นี่
อ่า
ใช่ครับ
ไปได้เลย
ได้เลยครับ
ถ้าหนูไปทำที่คลองลานเนี่ย
อืม
ได้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าได้แต่ผมขอบอกไว้นิดหนึ่งนะว่า พอพอรู้ว่าทำได้ เดี๋ยวเขาจะมีคนมาขอซื้อ เยอะแยะเลย
เดี๋ยวทำ
แต่
แต่ต้อง
สัญญาไว้เลยค่ะ
แต่ต้องทำสัญญาไว้
ต้องสัญญา
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าเฉาก๊วยเนี่ยบางปีเนี่ยถ้ามันล้นตลาดเนี่ย
ครับ
ถึงกับเผาทิ้งก็มีนะที่เกษตรกรบอกที่ทางอินโดนีเซียเนี่ย
อืม
เผาทิ้ง เพราะฉะนั้นถ้าจะทำผมคิดว่า
ต้องมาติดต่อท่านก่อน
ต้อง จำกัดให้ทางเราเนี่ยเราจำกัดว่าเอ๊ะปีนี้ผมต้องการร้อยตัน อาจจะถ้าคนละคนละสิบตันสิบตันสิบตันหรือห้าตันต่อต่อต่อรายรายละห้าตันห้าตันห้าตัน
อ๋อ ต่อปี
ต่อปี
ครับ
ค่ะ
โอ
ห้าตันก็ประมาณห้าไร่หกไร่อะไรเงี้ย
ครับ
ตันตีถ้าถ้าพูดถึงว่าไร่หนึ่งได้เจ็ดหมื่นเจ็ดห้าสามสิบห้าก็สามแสนห้าแล้ว
ครับ
ห้าห้าไร่เนี่ยใช่ไหมแต่เราเราประเมินเอา
แต่มัน ตอนมันได้สองรอบ
แต่แต่แต่อย่างนี้นะครับ
อืม
ถ้าไปปุ๊บก่อนที่นั่นท่านก็ให้เขาสับนะปุ๊บรวบเนี่ยนะพอถึงวางเขาสับป๊ะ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 สับแล้วก็พึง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 จากนั้นก็รวบใส่ถุงกระสอบกระสอบกระสอบแล้วก็ชั่งขาย
อืม
แต่ตอนตอนตากอะมัน
งามมากนะฮะ ดูจากใบแล้วไม่มีไม่มีศัตรูรบกวนเลย
หมาดหมาดนี่กี่แดด ถ้าแดดอย่างนี้ประมาณ
ผมอยากคือเราอยากให้มันมันแห้งจัดแห้งจัดน้ำหนักมันจะลด
เพราะว่าต้องเราต้องมาเรียนรู้ตรงตากด้วย
เนี่ยเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เพราะเราสั่งจากที่อินโดอย่างเดียว
ครับ เพราะว่าเพราะว่าถ้าตากแห้งไปเดี๋ยว
อ๋อ
น้ำหนัก
ท่านมันเสร็จไอ้มันไม่ดีไงสภาพมันยังไม่ดี
ใช่ ใช่ มันจะเบาด้วย
ผมมองว่า
จะเบา
ผมมองว่าผมเรียนรู้แล้ว ผมจะเริ่มทำกระบวนการแรกนี้ก่อน เพราะโครงสร้างของผมมีอยู่แล้ว
เนี่ยสุดยอดนะ
อันเนี้ยผมว่ามาถูกทางเลยเนี่ย แล้วดินตอบสนองได้ด้วย
แล้วก็ไอซ์แลนด์เนี่ยเราก็ลงอย่างเงี้ย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พอมันนั่นปุ๊บเดี๋ยวมันก็ค่อยๆ <laughs> บังไปจากอันนี้ก็บังอันนี้
ครับ
จากอันนี้ก็บังอันนี้ บังอันนี้ไปเรื่อยๆมันจะแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวนั่นแหละตอนแรก
อย่างถ้ากลุ่มผมทำให้ท่านไอ้มาดูงานก่อนได้ไหม
ได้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 ครับ
ครับ
ของหนูนะคะท่านของหนูไม่ได้เป็นกลุ่มแต่ว่าหนูกับพี่ชายจะทดลองทำตรงนี้ก่อน ถ้าทำได้หนูจะขยายผลไปให้พี่ๆน้องๆที่อยู่คลองลานทำ
เพราะว่า
ได้ครับ
เพราะว่าถ้าผมทำกลุ่มเนี่ยก็จะแบ่งเฉลี่ยกันใครเต็มใจทำก็ทำไร่สองไร่อะไรเงี้ย
ระยะปลูก
ดีกว่าให้เขาไปปลูก
ห้าสิบคูณห้าสิบ
โพดแล้วไม่ได้ตังค์เลย
นะครับ
แต่ทาง
ร่องกว้างประมาณสองเมตร
พูดคนหลับอะไรเนี่ย
เยอะค่ะ
ร่องกว้างสองเมตรนะครับ
นี่ก็ห่าง เนี่ยประมาณนี้ประมาณเจ็ดแปดสิบเซน
แปด
ครับ
มั้งห่างกัน
สิบนะพัดแปด
เนี่ยเดี๋ยวก็จะถึงอะไรไปนะแป๊บเดียวก็จะถึงกันแล้ว
ใช่ครับแป๊บเดียวเอง
อันนี้เพิ่งจะปลูกได้ไม่กี่วัน
เหมือนเราปลูกสาระแหน่
แรกๆก็จะต้องขยันถอดหญ้านิดหนึ่ง
ใช่ พอมันคุมปุ๊บมันก็
ไม่ต้องแล้วมีอย่างเงี้ย
อยู่เลยเนี่ยกลาย
เนี่ย
มีอย่างเงี้ย
แต่ก็คือต้องถอนอย่างเดียว
เป็นป่าเลยครับเนี่ย